นี่นะคะ น้ำยาอเนกประสงค์ของเรานะคะ สีสวยน่าใช้กลิ่นหอมขมิ้นด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทำน้ำยาอเนกประสงค์นะคะ ใช้ล้างถ้วยซักผ้าล้างห้องน้ำใช้ถูพื้นค่ะ เรามาเริ่มทำเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ อันดับแรกเราก็ มะกรูดเรานะคะมะกรูดนี่เราก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็ผ่าครึ่งซีกนะคะ แล้วก็แคะเม็ดมันออกนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มรวมกันกับเปลือกมะนาวเรานะคะ ใช้ สองอย่างนี้รวมกันก็ประมาณ โลครึ่งถึงสองโลได้นะคะ หรือว่าโลถึงสองโลก็ได้นะคะ ถ้าใครมีเฉพาะมะนาวก็ใช้เฉพาะมะนาวก็ได้นะคะ พอดีที่บ้านมีทั้งมะกรูดมะนาวก็เลยจะใช้ทั้งสองอย่างรวมกันนะคะ ดูอุปกรณ์ที่จะทำน้ำยาอเนกประสงค์ของเรามีอะไรบ้าง ก็คือน้ำต้ม มะกรูดมะนาวบวกน้ำสะอาดให้ได้ประมาณสิบสองลิตรนะคะมันก็คือ เอ็น เจ็ดสิบ อันนี้กรอกมาแล้วนะคะ เอ็น เจ็ดสิบ นี่ใช้หนึ่งกิโลนะคะ เป็นตัวชะล้างเป็นตัวทำให้เกิดฟองนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ เกลือแกง เกลือป่น เกลือยกเว้นเกลือไอโอดีนนะคะ เพราะว่าใช้เกลือไอโอดีนมันจะไม่ไม่ไม่ข้น อันนี้เป็นหรือเราจะเรียกว่าผงข้นนะคะ ที่สำคัญอีกอันนึงก็คือขมิ้น ขมิ้นผงก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นขมิ้นสดมาบด บดเอากรองเอาน้ำมันให้ได้มันได้สองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ถังสำหรับกวนนะคะและใบพาย อันดับแรกเราก็ต้มน้ำก่อนนะคะต้มร้อนได้ที่แล้วเราก็เอา มะกรูดกับเปลือกมะนาวเราลงนะคะ ลงไปต้ม ได้ที่แล้วค่ะ ดูสังเกตก็โดยผิวมะกรูดผิวมะนาวออกสีเหลืองๆนะคะ แล้วก็นิ่มๆนะคะ เดี๋ยวจะปิดไฟแล้วก็ยกลงให้อุ่นๆแล้วค่อยกรองค่ะ กรองใส่ตะแกรงนี่เลยค่ะ ค่ะ ถ้าเราจะไม่รอให้น้ำต้มเราเย็นแล้วก็ตวงดูก่อนว่าได้เท่าไหร่ แล้วทีนี้เราก็เอาน้ำสะอาดมาตวงใส่นะคะ อย่าให้เกินสิบสองลิตร เอาประมาณสิบเอ็ดลิตรก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าถ้ามันยังหนืดมากเราก็สามารถเติมน้ำสะอาดเข้าไปอีก เพื่อที่จะให้น้ำสมุนไพรนี่มันเย็นนะคะ ค่ะ ทีนี้ก็เป็นขั้นตอนการกวนนะคะ อันนี้เท เอ็น เจ็ดสิบ ลงไปหนึ่งกิโลนะคะ ก็กวนๆนะคะ คือคนไปทางเดียวกันนะคะ เพื่อให้เอ่อ ตัวนี้มัน เอ็น เจ็ดสิบ เราเป็นสีออก ขาวๆขุ่นๆนะคะ แล้วเราค่อยเติมเกลือลงไปนะคะ เพื่อที่จะ ทำได้เร็วขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าเรา เติมน้ำเติมเติมเกลือเติมน้ำลงไปเลย เราจะใช้เวลาในการคนเยอะ อันนี้แค่สามสิบนาที ขาวได้ที่แล้วเราก็เติมเกลือลงมานะคะ ให้เป็นสีนวลๆแบบนี้นะคะ เราก็จะเติมน้ำสมุนไพรลงไปนะคะ น้ำสมุนไพรบวกน้ำสะอาด ค่อยเติมทีละนิดค่ะ ค่อยๆคนไปในทางเดียวกันนะคะ เราเติมน้ำกับสมุนไพรครบแล้วนะคะ สิบเอ็ด ลิตรค่ะ เวลาทำเสร็จแล้วมันก็ได้ประมาณ สิบสอง ลิตรนะคะ เพราะว่าบวกกับที่ เอ็น เจ็ดสิบ ของเราไปด้วยมันก็ประมาณ สิบสอง ลิตรค่ะ คุ้มนะคะ คุ้มในการที่เราทำใช้นะคะ เพราะว่าเป็นการประหยัดด้วยนะคะ ใช้ได้เป็นปีนะคะ แต่ว่าถ้าเราใช้ ล้างถ้วยซักผ้า ถูพื้น ก็อาจจะหมดเร็วหน่อยนะคะ แต่ว่าประหยัดมาก ยุคนี้ยุคประหยัดเราต้องประหยัดนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมด้วยนะคะ อันนี้ก็ยัง ข้นอยู่นะคะ แต่จะประมาณนี้เดี๋ยวระดับสุดท้ายเราจะเติม ขมิ้นนะคะ ขมิ้นผงลงไปเดี๋ยว ขมิ้นนี่เราต้องละลายน้ำก่อนค่ะ เดี๋ยวจะไปละลายน้ำอุ่นก่อน มันจะได้ไม่เป็นก้อนนะคะ ค่ะสำหรับขมิ้นนะคะ ที่ใช้เป็นขมิ้นผง หรือว่าถ้าใครไม่มีขมิ้นผงก็อาจจะ มีขมิ้นสดก็เอาขมิ้นสดมาบดแล้วก็กรองเอาน้ำมันนะคะ อันนี้จะใช้สองช้อนโต๊ะนะคะ อย่าใช้เยอะนะคะ เพราะว่าถ้าใช้เยอะเวลาซักผ้าแล้วมันจะติดผ้าค่ะ นี่นะคะ ขมิ้นละลายมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ขมิ้นสองช้อนโต๊ะละลายน้ำอุ่นนะคะ เรียบร้อยแล้ว ละลายก่อนมันจะได้ไม่เป็นตะกอนค่ะ ไม่งั้นเวลาถ้าเราเอาสองช้อนโต๊ะลงไปตรงน้ำหมักเราเลยน้ำอเนกประสงค์เราเลย มันจะละลายยากค่ะ อันนี้เราก็ เทลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนค่ะทีนี้ สีมันก็จะสวยค่ะ ค่อยๆคนนะคะ เริ่มเริ่มสีสวยแล้วค่ะ ถ้าค่อยๆคนมันก็จะไม่แตกฟองนะคะ ฟองมันจะไม่เยอะ เมื่อทำเสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้ประมาณคืนหนึ่งนะคะ ให้ฟองมันยุบก่อนแล้วเราค่อยกรอกใส่ขวดนะคะ นะคะ ถ้าบางคนคิดว่ามันหนืดไปก็เติมได้อีกหนึ่งลิตรนะคะ แต่ว่าเติมทีละห้าร้อยนะคะ ห้าร้อยซีซีค่ะ อันนี้คิดว่าพอดีแล้วค่ะ เติม สิบเอ็ดลิตรพอค่ะ สำหรับเกลือที่เราใช้ไป ผงข้นหรือเกลือป่นเราใช้ไปประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบกรัมค่ะ ไม่ถึง ไม่ถึงกิโลค่ะ ก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าเออมันข้น มันไม่ข้นก็อาจจะเติมเกลือได้อีกให้มันครบกิโลนะคะ แต่อันนี้ไม่ใช้เยอะใช้ประมาณนี้ก็พอค่ะ มีกลิ่นหอมมากค่ะ ลองทำใช้ดูนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพามากรอกค่ะ สำหรับเปลือกนะคะ เปลือกนี้บางคนก็อาจจะไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้นะคะ อาจจะปั่นทำเป็นมะกรูดนี่ปั่นทำเป็น ยาสระผมนะคะ หรือว่าเอาไปเทใต้ต้นไม้ก็ได้ค่ะ รอบๆโคนต้นไม้ค่ะ อ่าแล้วมากรองใส่ขวดนะคะ กรองไปไว้ใช้ มากรอกใส่ขวดค่ะ อันนี้ยังไม่ยุบดีเท่าไหร่ ถ้าให้ดีก็คือให้มันยุบ เอาไว้อย่างน้อยก็เกือบสองคืนนะคะ อันนี้แต่ว่ากรอกได้อยู่แต่มันก็ยังมีฟองน้ำนะคะ ฟองอากาศค่ะ ต่อไปก็เป็นการสาธิตการซักผ้านะคะ ซักผ้าขาว ค่ะ ผสมน้ำ ไม่ต้องใช้เยอะขนาดนี้ก็ได้ อันนี้จะทำให้ดูนะคะว่ามันจะติดสีมันจะติดผ้าขาวไหม ประมาณนี้นะคะ ฟองเยอะนะคะ ผ้าที่เราจะซักพอดีเป็นผ้าเช็ดนะคะ ผ้าไม่ได้ใช้แล้วผ้าเช็ดค่ะ นี่นะคะ เราก็จะเอาแช่ลงไปเลย ซักแล้วเราก็เดี๋ยว จะแช่ไว้ก่อนประมาณสิบนาที เพื่อจะดูว่ามันติดสีขาวไหม จะทดลองให้ดูค่ะ ทีนี้มาดูที่เราซักแล้วเราแช่ไว้นะคะ ว่ามันจะติดสีไหม จะลอง ล้าง ซักอีกรอบ แล้วก็ล้างให้ดูค่ะว่าผ้าขาวเราจะติดสีเหลืองไหมนะคะ พอดีใส่ น้ำยาเยอะหน่อย ก็เลยเป็นฟองเยอะค่ะ ทำเยอะฟองมันจะเยอะแบบนี้เลยค่ะ ใช้อัตราส่วนมันเหมือนกันกับน้ำยาที่เราซื้อมานะคะ อย่าใช้เยอะ ใช้หนึ่งฝา พอประหยัดด้วยค่ะ ไม่งั้นเราจะล้างฟองออกไม่หมดค่ะ ฟองเยอะเลย นี่นะคะ ค่ะ จะให้ดูนะคะ อ่า อันนี้มันเป็นผ้าเช็ดโต๊ะเนาะ มันก็ ซักพอดี ถ้าจะให้มันออกกว่านี้ก็ต้องแช่นานๆหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ ไม่มีสีเหลืองติดค่ะ นะคะ จะเอาขนาดที่ก้น แก้วของเราก็ประมาณ สิบซีซีได้ไหมเนี่ย ค่ะ ก็ผสมน้ำนะคะ เทใส่นี้แล้วก็จะล้างแก้วค่ะ ไม่รื่นนะคะ ค่ะ จับให้ดูเลยค่ะ ไม่ลื่นค่ะ ใสค่ะ ใสวาวเลยเห็นไหมคะ นี่นะคะ น้ำยาอเนกประสงค์ของเรานะคะ สีสวยน่าใช้กลิ่นหอมขมิ้นด้วยค่ะ ลองทำดูนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ